ครับก็มาติดตามกันต่อนะครับ ตอนนี้กำลังแยก
เอา เอานี่เลย
อยู่นะครับจะให้ได้หนึ่งกิโลนะครับ
ครับ
เรียกเลย
เมื่อกี้ยังไม่เสร็จนะครับ เมื่อกี้ยังไม่เสร็จ
นี่ครับ
อ่า นี่เป็นไงครับ เสียเหียว ได้จับเงินก้อนโตแล้วนะครับ
ไม่มีเงิน
นี่นะครับ อย่างที่อาจารย์บอกว่าในไลฟ์สดของวันนี้นะครับ ว่า เราปลูกข้าวเราต้องกินทุเรียนนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยงไส้เดือนเราก็ต้องกินหูฉลามนะครับ
กินชาบู
นะ
จะบูเยอะเลย
<laughs> อาจารย์พยายามจะทิ่มแทงผมนะครับ เพราะว่าผมชอบกินชาบูนะครับ อาจารย์บอกว่าเลี้ยงไส้เดือนแล้วกินชาบูนะครับ
เวลาให้ทำงานนี่เงียบ เงียบ
ถ้าคุยเรื่อง
เวลาบอก เออเดี๋ยววันนี้ไปกินชาบูกันไปโอ้โห ยังพูดไม่จบเลย
อ่าครับ
ไปโผล่ที่ร้านแล้วเอ้า
ถ้าพูดชาบูนี่ไม่ต้องครับ หูผึ่งครับ นะครับ ไว้ครับ ตอบสนองไวมากครับถ้าคุยเรื่องชาบูนะครับ นะครับ ก็ทำเป็นคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ กำลังเลือกเพิ่ม
เก็บเสร็จแล้วมาเลยครับเดี๋ยว ตอนเที่ยงผมถึงจะฆ่า
ว่าเราจะจับไปเรื่องนี้มั่งบอกเราขอตรงนี้เยอะสาธุสาธุ
เป็นอย่างนี้นะมันไม่ไปไหนถ้าเรา ถ้ามันอยู่แล้วนะเห็นปุ๋ยอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องห่วง
มันเยอะเยอะ
แต่ว่าเราทำถูกต้องแล้ว แต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะรู้เองหรอกว่าปัญหาที่ผมบอกคืออะไร เราจะสังเกตได้ เนี่ยตัวไข่มันตัวอ่อนเต็มเลย
ก็วันนั้นผมกลับไปเมื่อกี้เนี่ยที่ผมไปตอนที่สามโอ้โหผมไปส่องไฟมันขึ้นมากินมันยุ่ยเยี่ยเลย
ใช่ครับ
เต็มเลย
นั่นแหละสำเร็จแล้วได้เลย
ครับ ก็บอกไปเห็นว่ามีความสุขครับ
แต่รอรอ รอขยายอันนี้
ครับ อย่างที่อย่างที่บอกอาจารย์สามวันแรกพอเห็นผมนึกว่าลายขาว ผมไม่ไปดูเลยผมบอกเอาแล้วเจอแล้ว
ตัวอ่อนมันตัวอ่อนมัน
ครับบอกเจอแล้ว เลยไม่ไปดูเลย
ตัวอ่อนมัน
สามวันให้หลังถึงไปดู
ตัวอ่อนมันที่มันออกจากไข่นะครับ
ครับ
ที่ผมบอกตัวอ่อนสีขาว
ครับ
จากนั้นมันก็จะเป็นตัวอ่อนสีแดงแล้วมันก็กินอะไร กินแล้วมันก็จะโตแหละครับ ถ้ามีคนช่วยหลายๆคนก็แป๊บเดียว ไม่เหี่ยว
นี่ไงเหี่ยวของอาจารย์ยังมีตัวแดงๆ
เนี่ยบูมันเลย
นี่ตัวแดง
นี่มันเป็นตัวอ่อนของแมงนั่นอะไรที่ผมว่าเป็นลูกบอล
บอลลูกบอล
อ้าวไม่เป็นไรหรอกมันเป็นตัวย่อยกินย่อยเหมือนกัน
ผมก็นึกว่าเป็นลายแดงอาจารย์โอ้โหนั่งเครียดเลย
ก็มาแย่งอาหารไส้เดือนนี่แหละ
เอาทุเรียนทิ้งไปบานเลยผมอ่ะมันขึ้นมากินทุเรียน ผมจับตัวทิ้งเลย
โอ้ย มันกำลังมีความสุขเลยจะทำร้ายมัน
จับโยนทิ้งหมดเลย
โอ้
นี่ครับตัวอ่อนก็จะเป็นสีแดงแล้วก็กินครับหลังจากที่ผ่าแล้วก็
อืม
ไม่ไม่ถามหน้าถามหลังเลยนะ
นั่นน่ะ
นี่แหละคือนี่แหละคือ
เขาเรียกว่าอายครูไม่รู้วิชา
บาง
โตมาเกรงใจ
บางบางบางสิ่งบางอย่างนะผมจะบอกให้นะเรา การตัดสินใจโดยบนความที่เรา ไม่รู้เนี่ยเราอาจจะเสีย
ครับ
ของมีค่าไปด้วยนะ
ครับ โอ้จะได้มากเลยเปลือกทุเรียนแบบ เยอะเลย
โอ้มันขึ้นมากินไม่ใช่อย่างนั้น มันจะช่วยกันย่อยแหละ อ่าพวกจุลินทรีย์พวกแมงพวกนี้ก็ช่วยย่อยและไส้เดือนก็มากินต่อ ก็เป็นวัฏจักรของมันช่วยกัน มันจะมุดลงมาอยู่ข้างล่าง
โดนแสงนะ
อืม
นี่ผมสั่งหลวงพ่อเขาบอกไม่ต้องรดน้ำมาถามผม
อย่าอย่าแชะอย่าให้แฉะมากนะครับเอาแค่ชุ่ม
เงียบนะแต่เอ๊ะไปรดน้ำให้เอ้ยผมก็ไม่ได้บอกแกนะ เงียบแต่ว่าไปรดน้ำให้เออใช้ได้นี่การ์ตูน
แกไม่แกไม่พูดเลยแก
เออไม่พูด
แกจะไปทำหนังสืออะไรด้วย หรือว่าแกกลับบ้านกลับบ้าน หรือว่าแกไปซักผ้าซักอะไรแกจะไปรถแถวหลังบ้าน ไปเดินดู
นั่นแหละแล้วก็ เราก็สังเกตดู
เดี๋ยวจะไปเดินดูไอ้เจม
เอาเอาไม้ไผ่นะมาทำเป็น นั่งไอ้ บันไดนะ
ครับ
ทำเป็นอยู่ไหม
เป็น
คือเอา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 ไอ้ไอ้
มือทำยัง น็อตยิงเลย
ตัวนั้นน่ะ ที่ผมให้เมื่อวานสี่
ครับ
รับให้มันคมแล้วก็แทงแทงแทงลงไปแล้วมันเป็น
อ๋อ อ๋อใส่สลับไปเลย
ของแล้วก็เราไม้ไผ่ อัดเข้าไปคู่เลย
แล้วก็ เจาะเจาะรูก็
เออเจาะรูใช่ใช่
ไม้ไผ่ทำขั้นตอกตอกลงไปนะครับ
ครับ
รู้ใจจริง
เจาะแล้วก็เอาเอาลวดมัดจับยึด แน่นนั่นแหละ
เขาทำขายนะอันละห้าร้อยนะพี่นะ
ใช่
มันได้ไม่ไผ่
รู้แล้ว ก็เนี่ยแล้วเดี๋ยวแล้ววันนี้ยังมาบ่นผมพวกผมนะเอ้ยแหมลุกกันแต่เช้าเลยทำงาน
เดี๋ยว
อาจารย์ไปงานไม่เดินไปไหนเดี๋ยววันนี้ทำบันไดเดียววันหนึ่งแหละ
เหรอ ไม่ถึง
แทงกัก แทงกัก
แต่กักอีกแล้ว
อาจารย์หาว่าผมแทงกักนะครับนี่นะครับ ดูอาจารย์สั่งงานนะครับ
ตีแต่
ทำบันไดอันหนึ่งวันเนี้ยวันหนึ่งเลยนะครับจะเสร็จไหม
ไม่ถึง ไม่ถึงหรอก
อืมพูดเลยถึงไม่ถึงนี่
เถียงกันอีกแล้ว
อุตส่าห์
ออกไปเลือกเลยเลือกเลือกไม้ไผ่เลยแล้วก็
ครับ ตัด
เออ
เดี๋ยวมันจะจบ
หาบ้องใหญ่ๆนี่แหละ
ประตูยังขึ้นมาเสร็จเลยไปบันไดแล้ว
บ้องใหญ่ ก็เอาเอาความสูงอะเหมือนเนี่ย ชนหลังคาเลย เราจะได้ขึ้นไปซ่อมหลังคาด้วย
เพราะว่ามันยิงยิงน็อตไม่ตรงแล้วมัน
เราก็ไม่ได้เราไม่ได้ตัดไม่ไผ่เผื่อไว้ดีเลย
มันเลี้ยว
ประมาณนั่นน่ะสาม สามเมตรได้สามสี่เมตรสามเมตรครึ่ง
ความสูง
เพราะว่าตัวเราก็จะยืดขึ้นไปได้ ลองดู เราจะได้ไปอุดรูรั่วน้ำเราด้วย
นี่เป็นการ คัดเป็นไส้เดือนนะครับเนี่ยครับจะส่งให้ลูกค้านะครับ
นี่ครับดูครับแดง
นี่ครับเยอะเลยครับ
ขนาดอยู่ในบ่อมินก็ยังไม่มีครับตัวช่วยบำบัดบ่อไปด้วย
บ้านใครที่มีความสกปรกในบ้านเยอะๆนะครับเนี่ยครับเลี้ยงเลยครับ เอาไปบำบัดได้นะครับ
ข้าไปลงคอกวัวแล้ว ยอดเลยครับแต่ก่อนผมมีวัวครับ
เอ่อ ลงคอกวัวเนาะเราก็เอาเนี่ยเอาเอาแบบนี้เลยนะ
ผมข้าง
ไปคว่ำลงไว้อยู่ข้างคอกวัวเสร็จแล้วเราก็กวาดขี้วัวมากองไว้อยู่ข้างๆ
มันก็จะไม่มีแมงวันมาตอมเพราะว่ามัน
ไม่มีเลยครับไม่มีสังเกตไหมสังเกตไหม
ใช่
ครับ
ไม่มีแมงวันขนาดเหม็นๆนะ แมงวันยังไม่มาเลย มันมีมีกลิ่นที่ไล่กันอยู่
เมื่อก่อนนี้
เออแล้วแล้วสังเกตไหม สังเกตไหมอยู่อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นแมงวันเลย
ใช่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 
ไม่มี
เนี่ยกินข้าวก็ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ไปบางที่เนี่ยอย่างนี้นะโอ้โหบางวันถึง
เนี่ยผมผมผมก็แล้วกลิ่นก็ไม่เหม็น
กลิ่นมันกลิ่นมันหอมนะ
จะเหม็นเหม็น เหม็นเฉพาะไอ้ตอนที่ผมเอาไอ้นี่แหละเอาเอาอาหารให้มันไอ้พวกถั่วเหลืองเนาะมันยังไม่กินย่อยแต่ทิ้งไว้สักวันสองวันก็หายแล้วกลิ่นที่ว่า ตอนที่พวกเรามาวันแรกๆนะผมเอาให้มันกิน มันมันจะเหม็นหน่อยบูบู ตัวนี้หอมมากเลย บูเป็นแบบนี้ บูบูตัวละกิโลละห้าพันว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยบูทั้งนั้นเลย
อืม
ถ้าแยกได้เนี่ยบัวหาย
มาคิดนะอาจารย์ เอาจริงผมไม่ได้พูดเรื่องเอาจริงนะ ผมจะไปขยายไว้ทีเดียวเลย ขึ้นไปแล้วก็ให้มันได้ประโยชน์
วันอาทิตย์อาจารย์จะเป็นวิทยากร
ครับอาจารย์ไม่อยู่อ่ะ
อยู่
เดี๋ยวมึงนี่วางเขียนแล้ววางเขียนแล้ว ผมไปขยายทีเดียวเลยเราขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้ไม่เสียเวลา
ค่อย
โอ้เข้าไปสองร้อยกระมังแล้ว เรายังไม่ไปไหนเลยอยู่ในบ่ออยู่
เจนวันหนึ่งเนี่ยไปขายมูลไส้เดือนได้หลายพันนะ ผมจะบอกให้
แกคุยเก่ง แกมีพวกคงมีพวก
แกอัธยาศัยดี
น่าจะมีพวกเยอะด้วย
แกก็แกก็เหมือนพี่อ้อแหละแต่ก่อนมา
ไม่ได้
ติดตามนะติดตามชีวิตผมอยู่ดูในเฟซในไลน์ อยู่ดีๆโตมาโอ้ยน้องเอก อาจารย์เอกเรียกอาจารย์เอก
เดี๋ยวเจออาจารย์เหี่ยวจะหนาว เดี๋ยวเราต้องตีตลาดสกลนี่แหละ เอาจากสกลก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็ขยายออกไป
เอาไว้ที่บ้านนี่แหละพี่ นี่สามจังหวัดนี่ตรงนั้นนะ
เอาเอากองให้มันเป็นภูเขาไว้ เดี๋ยวมันนั้นเราก็ค่อย แยกออกที
เดี๋ยวไข่มันก็จะฟักเป็นตัวเลย
ได้ อันนี้มันมันมี
ตัวเล็กตัวเล็กเยอะ
โอเคนี่เพียบแล้วเพียบแล้ว
พอยัง
นี่ครับตัว
เนี่ยตะปูล้นละ เห็นไหมมันจะมุดลงมาอยู่ข้างล่าง
ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับกับการเลือกไส้เดือน
ไม่ได้
นะครับที่จะส่งให้ลูกค้านะครับโดยอาจารย์เอกสกล
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย
ฟาร์มนะ นี่ครับเดี๋ยวอาจารย์มาให้ดูนะครับ
ครับ
นะครับจบท้ายด้วย
นี่ครับไส้เดือน
ไส้เดือนเต็มๆนะครับผม
น่าจะได้เกือบสองโลแล้วอยู่ในนี้
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อเต็มร้อยด้วยนะครับก็ติดตามนะครับความรู้จากไส้เดือนนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆ
นี่ครับ มันจะไม่มีเนี่ย
เดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนนะ
เผยแพร่ออกไปจากช่องนะครับนะฮะ
ก็ทำงานกันต่อกันแล้วกัน
ขอบคุณมากๆครับผม